5 สารให้ความหวานจากธรรมชาติ อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่ยังตัดหวานไม่ได้นะคะ ดัชนีน้ำตาลยิ่งน้อย ยิ่งดี GI 0 ถึง 55 เท่ากับสีเขียว GI 55 ถึง 69 เท่ากับสีเหลือง GI 70 บวก เท่ากับสีแดง เรามาชมกันนะคะว่าอาหารที่ทดแทนความหวานมีอะไรบ้างไปชมกันเลย 1. หญ้าหวาน GI เท่ากับ 0 ไม่มีแคลอรี่ หวานมากกว่าน้ำตาล 200-300 เท่า 2. หล่อฮังก๊วย GI เท่ากับ 0 ไม่มีแคลอรี่ ดีต่อผู้ป่วยเบาหวาน หวานมากกว่าน้ำตาล 150-200 เท่า 3. น้ำผึ้ง GI เท่ากับ 58 เพิ่มความสดชื่น ร่างกายดูดซึมไปใช้ได้เร็ว 4. เมเปิลไซรัป GI เท่ากับ 54 มีแร่ธาตุมากกว่าน้ำตาลธรรมดา 5. น้ำตาลมะพร้าว GI เท่ากับ 35 ดัชนีน้ำตาลน้อย ช่วยให้เพื่อนๆรู้สึกอิ่มนาน ข้อมูลดีมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกด 5 ปุ่มด้านข้าง กดบันทึกเพื่อกลับมาฟังซ้ำด้วยนะคะ